สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทพามาชมนักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์เด้อวันนี้เด้อ อยู่ไอคอนสยามท่าที่ 2 เนาะ ที่เห็นอยู่นี่มีแต่เรือดินเนอร์เลยท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม เรือดินเนอร์ลอยสวนกันสนั่นเลยเนี่ย ไอคอนสยามเนี่ย โอ้โห ช่วงเวลาทุ่ม 1 หา 2 ทุ่มเนี่ย หา 4 ทุ่มเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เงียบไม่เหงา เรือดินเนอร์สีสวยงาม ลอยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ติชมได้เนาะ ตอนนี้เรือดินเนอร์กำลังเข้ามารับนักท่องเที่ยว ลงเรือดินเนอร์ช่วงเวลาทุ่ม 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อ สไมล์ริเวอร์ไซด์กำลังเข้ามาเลยท่านผู้ชม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรือดินเนอร์มาอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ เนี่ย สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ เรือดินเนอร์สไมล์ริเวอร์ไซด์จะครึกครื้น ม่วนมากๆ สนุกมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว 380 คนเด้อ นักท่องเที่ยวนะ สไมล์ริเวอร์ไซด์นี่ ถ้าเขยภูไทจำบ่ผิดเนาะ ถ้าเขยภูไทจำไม่ผิด 380 คนแน่ๆ เลย จะสองชั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห มีไฟต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบมีไฟโบกเนาะ โบกซ้าย โบกขวา โบกขวา โบกซ้าย ถ้าหันมาทางนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินเป็นขบวนเด้อท่านผู้ชม เดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ ต่อแถวกันลงไปท่าเรือไอคอนสยามท่าที่ 2 นี่ท่านผู้ชมเนี่ย ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเดินเนาะ ก็จะเดินเป็นสายเป็นขบวนแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สไมล์ริเวอร์ไซด์มาแล้ว สไมล์ริเวอร์ไซด์มาแล้ว อันนี้จะเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะ เขาจะมายืนรอลงเรือดินเนอร์ สุดยอดมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห โอ้โห อยู่ในเรือสไมล์ริเวอร์ไซด์เต้นกันใหญ่เลยท่านผู้ชม เต้นต้อนรับนักท่องเที่ยว จะเป็นทีมงานในเรือเด้อท่านผู้ชม เขยภูไทคิดว่าเนาะ เต้นกันใหญ่เลย แต่กล้องเขยภูไทมันจะแตกไปหน่อยเนาะ เพราะเป็นกล้องโทรศัพท์ราคาธรรมดาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาใจลูกค้ามากๆเลย สไมล์ริเวอร์ไซด์นี่ ร้องเพลงสากลเนาะ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่างพาเดินเข้าไปดูเขาเดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็อุ้มลูกเต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห เยอะมากๆเลย วันนี้ก็เป็นวันอังคาร วันที่ 14 มกราคม 2568 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดือน 1 เนาะ เดือน 1 เดือน 1 ไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์สไมล์ริเวอร์ไซด์เนาะ เดินลงเป็นแบบขบวนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ประตูเดียว บันไดเดียวเด้อมื้อนี้เนาะ Thank you, thank you. โอ้โห นักท่องเที่ยวขึ้นเรือหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ยังเหลือบ่หลายปานใดเนาะ ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชม สไมล์ริเวอร์ไซด์เนาะ เรือดินเนอร์สวยงามมากๆเลย ถ้าทางนี้ก็จะเป็นเรือโดยสารนี่ โอ้โห คนยังเต็มเรือเต็มลำเลยท่านผู้ชม ช่วงเวลาทุ่ม 1 สุดยอดมากๆเลย ไปแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ลำต่อไปเนาะ ก็จะมีเมริเดีย เมริเดีย ก็เจ้าพระยาปรีเชษฐ์ แล้วก็ริเวอร์ แล้วก็เดอะโอปูเลนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ ยามค่ำคืนอยู่ไอคอนสยามท่าที่ 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวยืนรอไปเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นเยอะมากๆ หลายอีหลีเนาะ ทุกวันทุกวันก็จะเห็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทขอย่างขอเดินก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกเขาก่อน
ทางนี้ก็จะเห็นนั่งรอเนาะ นั่งรอก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ บรรยากาศเนี่ยสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม ครึกครื้นมากๆ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย โอ้โห การเงินเข้าอยู่ท่าเรือไอคอนสยามเนี่ยเยอะมากๆ เลยท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ก็จะมีหลายทีมหลายบริษัทเด้อ เรือดินเนอร์นี่ก็ท่านผู้ชม ก็บริษัทใครบริษัทมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนเด้อท่านผู้ชม มาหม่องนี้ก็จะเห็นคนงามถ่ายรูป สีชมพูเซ็กซี่มากๆ เลยท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่มาดูรักษาความปลอดภัยเนาะ ระวังลื่นเนาะ เขาบอกว่าเนาะ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ